เอาไม่เก็บนะครับ
มันขึ้นรถมากับกูมันขึ้นรถมากับกูหารถมาเปลี่ยนด่วนขึ้นออดี้มา
ใช่ใช่ใช่ขึ้นออดี้มาไง โลกดีน้องอย่าโลกน้อง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายตรงนี้เลี้ยวซ้ายตรงนี้เออนั่นแหละออกนอกเมืองไงก็ออกนอกเมืองใช่ปะมึงก็จะโลกไงใช่เพราะมีเส้นทางเดียวไงใช่ใช่ใช่
เฉย
โลกโลกโลก
อยู่นี่กำลังไป
หมอตามอยู่หมอตามอยู่
เจอเลเวลตีหมอ
เดี๋ยวมันบอกจะตีหมอมันจะพาลากไปเลเวลบอกตำรวจด้วยแต่รถคันนี้น่าจะได้ละ เออมันกำลังขับไปเลเวลกำลังขับเลเวล
เดี๋ยวมาตีเฮียนี่ต่อ
มาเลเวลเลยมาเลเวลเลยพี่เอาอาวุธในตู้ด้วย คืออยากจะลองวัดไม้กับไอ้ตะถุนนี่
อยู่เลเวลละ อยู่เลเวลมาเลย
มาเลยมาเลยมาเลย
หาออดี้มาเปลี่ยนด่วน
มันบอกจะเอาออดี้ไปเปลี่ยนด้วย
หมอมาตำรวจมาแล้ว
เอา DC มา DC มา
ตำรวจจะเข้ามาครับเขาจะตีตำรวจครับตำรวจจะเข้ามาตำรวจจะเข้ามาครับเขาจะตีตำรวจ ตำรวจเขาจะตีตำรวจนะผมมากับอันนี้นะ
ลง
ล็อกรถพี่
พี่เลียวแม่งปั่นจิตไอ้
ชนออดี้ชนออดี้ชนออดี้
skill play อะ เข้าใจ skill play ป่ะ
แดงคันนี้แดงหารถมาเปลี่ยนหารถมาเปลี่ยนมีออดี้อีกไหม
ทำไมไม่ซ่อมไหมเพื่อนเราก็รู้ว่าเพื่อนจะลากอ่ะ
เอา DC ก่อนเลยลง
มาเอ้า
กูตาย
เฮ้ยชนคนเลยอ่ะ
เฮ้ยมึงแหกตาดูคนบ้างดิไอ้เหี้ย
อ๋อก็เหมือนที่มึงชนเพื่อนกูไง
ชนเหี้ยอะไร
เพื่อนมึงมัน
ชนเหี้ยอะไร
ชนขยะ
เฮ้ยเพื่อนชนเพื่อนชนเพื่อน
เฮ้ยโอ้โหแม่งชนกันยับเลย
ชนกัน
ชนเหี้ยอะไร
มันจะชนมันจะฆ่าตำรวจครับ
มึงทำอะไรอ่ะมึงชนไหมอ่ะเฮ้ย
บัง
เฮ้ยมึงลงดิเหี้ยบังเหี้ยอะไรสัตว์
บังอย่าบังขึ้นไป
รีบไปดิ
บังไม่ทันว่ะ
ลงนะแย่ง
ตีดิตีเลยตีเลย
ได้
เอารอกูดิ
ไป
จุบเลยออกไปออกไปออกไป
เฮ้ยตีแล้วถอยด้วย
หมออีโมไปแล้วหมออีโมเขาไปแล้ว
หมออีโมไปแล้ว
หมอ
สวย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 
สวยสวยสวย
เอาขึ้น
หมอตีดิอยากตีตีเลย
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสู้ๆครับสู้ๆครับพี่เลียวรถมารับหน่อยพี่เลียว
ออนวอนหน่อยออนวอนหน่อย
ไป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 
เอาอยู่ๆก็ได้ออนนี่ขับเหรอเนี่ย
เมื่อกี้เป็นยาจกตอนนี้เป็นคนรวยแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
มันทำอะไรผมไม่ได้อะดูดิ
ขับรถขับรถขับรถป่วยไหมขับรถ ป่วนมันขับรถไปขับรถป่วนมัน <laughs> รอตีน
ไอ้หนุ่มนี่รถเองเปล่าเนี่ยรถเองเปล่าใช่ไหมใช่ไหม
เฮ้ยไม่คุยด้วยวะ
คุยด้วยไม่คุยด้วยเว้ยเฮ้ย
<laughs> ทำไม่อยากคุยไม่คุยจัง
เซเลบครับเซเลบอันนี้รถของเซเลบหรือเปล่าครับ
<laughs>
ก็คือไม่ตอบก็คือไม่ใช่ไงมันยากหรือไงแค่เนี้ยโอ้
อ๋อโอเคครับโอเคครับ
เดินไงเดินไงเลยงุนงิดอ่ะเดินไง <laughs> แต่ทำไมเราดูแบบมีความสุขอ่ะมันมาบัฟเราเราก็มีความสุขอ่ะ
<laughs> ไม่ต่อคือไม่ใช่ไงเข้าใจเปล่า
เบี่ยงจัด
เบี่ยงเบี่ยงเบี่ยงงอนแล้ว งอนละนะงอน
ไม่ไหวแล้วนะ
<laughs>